My name is Puamet Pongsirayothin, or you can call me Nat. Uh, I graduated from ประโคนชัยพิทยาคม School. รู้สึกอ่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำเลยครับผมรู้สึกอ่าตื่นเต้นเลยอย่างแรกแล้วก็ <laughs> อ่าอย่างที่สองรู้สึกว่าก็ได้เตรียมพร้อมก่อนด้วยครับแล้วก็ได้ฝึกฝีมือก่อนที่จะไปสอบจริงอ่ามามาเรียนก่อนได้ประโยชน์มากกว่าเยอะเลยครับผมสำหรับคนไม่เคยเลยนะฮะ เขามีเครื่องมืออุปกรณ์ให้กลับไปฝึกทำที่บ้านด้วยครับผมก็คือครั้งแรกอาจจะยังไม่เป๊ะมากเท่าไหร่ก็ไปฝึกได้อีกที่บ้านเรื่อยๆครับพี่ๆเขาอ่าอธิบายดีใส่ใจดีรายบุคคลเลยครับแล้วก็ตรงไหนไม่ได้เขาก็คอยช่วยคอยแนะนำให้แบบใจดีใจดีอะครับอ่าส่วนตัวถ้าถ้าคิดว่าอยากจะได้แน่นอนผมแนะนำให้เรียนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วคิดว่าถ้าไม่เคยทำเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับผมถ้าเราแบบ อยากได้มากจริงๆแล้วก็เอ่อลดภาระความที่เราต้องพยายามมากขึ้นเนี่ย ก็มาเรียนดีกว่าครับ คิดไว้เลยว่าที่นี่เป็นส่วนสำคัญมากๆครับที่จะอ่าที่เป็นส่วนสำคัญในการทำให้ผมติดได้เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่อ่าพูดไม่ได้เก่งมากหรือทักษะ ที่มาเรียนในวันนี้ครับผมไม่มีเท่าไหร่ครับผมก็เลยคิดว่าถ้าติดแล้วก็เป็นเพราะวันนี้เลยครับก็อ่าความประทับใจที่ได้มาเรียนที่นี่นะครับก็อย่างแรกเลยคือได้เตรียมพร้อมก่อนที่จะสอบจริงนะครับผมทำให้เรารู้ guideline ก่อนว่าต้องปรับตรงไหนมีตรงไหนที่ควรแก้ไขแล้วก็เราดีตรงไหนเราเราจะได้เสริมตรงนั้นให้มากขึ้นครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออ่าได้เจอเพื่อนๆได้สังคมพี่ๆดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่ก่อนเข้ามาเรียนเลยครับก็คือจะมีการอ่าถามไถ่แล้วก็ บอกรายละเอียดต่างๆที่ควรจะต้องเตรียมตัวแล้วก็พอมาเรียนปุ๊บพี่เขาก็ดูแลอย่างดีครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นครับผมในทุกๆรอบครับอธิบายมาอยากบอกว่าไม่ต้องลังเลเลยครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ลังเล <laughs> พอเห็นปุ๊บก็เฮ้ยรีบรีบสมัครเลยครับเพราะว่ากลัวกลัวว่าจะไม่ทันด้วยครับผมเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีคนสนใจเยอะครับเพราะว่า มันมันมีประโยชน์จริงๆครับกับการที่เราได้มาเตรียมตัวก่อน ใช่ครับแล้วก็สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือส่วนตัวผม อ่าไม่ได้ strong ทางด้านพูดภาษาอังกฤษอะไรมาก มันทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นครับผม แล้วก็ได้เราเราได้ฝึกพูดฝึกอ่าสายตาน้ำเสียงต่างๆครับผมมันมีผลจริงๆ Because dentist is my dream job, when I see people smile, I feel like so bright and happy. I also re- realize that good health of teeth and gum are the most essential part of their life routine. Yes, uh, it makes us good health in overall since we can eat comf- Moreover, I used to stuck with bad oral health problem and disorganized teeth pattern. So I decided to consult the dentist and went to uh, get the dental care. After those care, I feel it improves my confidence so much. ได้จริงติดจริงต้อง M S T MED ครับผม